Hi เอาล่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นสไลเดอร์สุดกวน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 จนในโลกเนี่ยหยุดไม่ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวอันดับแรกตั้งชื่อก่อนคือภาษาไทยมันไม่รองรับเด้อโอเค ไปเล่นกันเลยแล้วได้ skin ใหม่ Legend Jack O'Lantern โอเคเราไปกันเลยดีกว่า เหาะไปเลยเหาะไปเลย oh my god oh my เอ้า ดูน้ำพุน้ำพุน้ำพุโอ้น้ำพุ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  เอ่อรีบลงไปเลย รีบลงไปโอ้โหรีบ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  โอ้ย ให้ไปถึงข้างล่างให้เร็วที่สุด oh my god oh my god นี่เราจะไปลงจับคนแรกเอาไหม ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งเฮ้ย เฮ้ยลงคนแรกพริ้วโอ้โหโฆษณา Shopee Mall ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาโฆษณาเลย อะไรเนี่ยโอ้ยโฆษณาอีกแล้ว กดข้ามกดข้ามอะ <laughs> อะไรเนี่ยโฆษณามาได้ยังไงเนี่ยเอิม โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า อืม เราต้องอึ๊บนี่ใช้ทางลัดใช้ทางลัดโอ้โหยวิลมชูชีพวิลมชูชีพลมชูชีพก่อนจอดลมชูชีพลงไปในที่เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นต่อไปอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ยนี่คือเราตายแล้วเข้าเส้นชัยด้วยเหรอ ตายไปด้วยเข้าเส้นชัยไปด้วยได้อะฮะได้อะมันได้เนาะเออ สุดท้ายคือเล่นผ่านหรือไม่ผ่านนี่ไม่เข้าใจเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ landing มาไกลมาก ถ้าเราเล่นไม่ผ่านทุกคนเรียกเลยว่า คนไม่เก่งคนไม่เก่งอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนคือสุดท้ายเราไม่ได้เข้าเส้นชัยดีๆอ่ะเออ คือเราวิ่งเข้าสระน้ำไปเลยแล้วมันไม่ได้อะค่ะทุกคน ทุกคนคะมันไม่ได้ละค่ะเนี่ย โฆษณาก็มาอีกกดข้ามไปอีก อ่ะ สองหนึ่งศูนย์ไปอะไรต่อ อึ๊บ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห Look at this oh my god เดี๋ยวครั้งหน้ามาร้องเพลง I believe I can fly I believe I can fly I believe โอ้โห ใจเย็นใจเย็น I believe I can fly ตายอีกแล้วเหรอใช่ไหมตายหรือชนะเนี่ยอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน ฮะ เฮ้ยชนะเหรอโอ้ที่ได้ที่หก อะไรเนี่ย คือสุดท้ายอันนี้คือเราชนะใช่ไหมอะ รอบที่เลยไม่ค่อยเข้าใจเลยอะโอเคเดี๋ยวเราไปกันก่อนดีกว่านะคะ ดูดิวิสไลเดอร์มันยาวมากเลยอะแล้วมันก็เออ โอ้จะรอระวังรู้โอ้น้ำพุน้ำพุ <laughs> เย็น อย่าไปเล่นน้ำบ้างเลยอะโอ้สไลเดอร์แบบ นี่คือสไลเดอร์ก็แบบใหญ่เกิน เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ได้ อู้ระวังระวังชนกำแพงแล้วเดี๋ยวจะไม่เพลอโอ้โหระวังระวังตายระวังตายระวังตาย ระวังตายวูวังระวังตุยระวังตุยเย่เฮ้ยเฮ้ย สุดท้ายเข้าเส้นชัยใช่ไหมอ่ะ เออเข้าเส้นชัยใช่ไหม โฆษณานี้มาอีกแล้วเหรอน่าเบื่อจัง โฆษณาเดิมโฆษณาเดิมเด้อ เมื่อไหร่จะกดข้ามได้เนี่ยโอเคกดข้ามแล้ว โอเค หุยสนุกนะเนี่ย ไหนดูดิ โอ้ my god รอบต่อไป เราจะต้อง landing ไปให้สวยโอ้ my god โอ้ยอุ้ยร่มชูชีพอีกแล้วโอ้ my god ร่มชูชีพร่มชูชีพอ่ะ ทุกคนเราได้ร่มชูชีพแล้วก็แบบหายไปแล้วอะ <laughs> เสียใจอะ เฮ้ยจะชนภูเขาโอเคไม่ชน landing ที่สวยงามมากครับท่านโอ้โอ้ทะลุกำแพงด้วยจังหวะนี้โอ้ my god ทะลุทะลุทะลุบ้านหมดเลยโอ้โหโอ้โหแบบนี้ เอ๊ะโอ้ เอ้าสุดท้ายเอายังไงเนี่ย โอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะว่ามันจะแบบ อะไรอะไรเนี่ย โฆษณาดูโฆษณาดิโฆษณาแบบสุดๆเลยค่ะทุกคนเอ่ม คือโฆษณามันมากเลยแหละ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงก็ บ๊ายบายนะเจอกันคลิปหน้า